หมายกำหนดการงานบุญบั้งไฟเท่านี้ผมว่า ไม่จำเป็นจะต้องเอามาให้ผมที่บ้านนะครับผมให้สมจิตไปเอาที่อำเภอก็ได้นะ
อ๋อไม่เป็นไรครับกำนันจะได้สะดวกกำนันด้วยฮะ แล้วนี่เออแม่เขาไปไหนครับเนี่ย
เออตกลงมีธุระกับผมหรือมีธุระกับลูกสาวผมครับเนี่ย
มีธุระท่านกำนันไหมครับ
อืม พักนี้ระวังด้วยนะครับคุณปลัด
ทำไมครับผม
มันมีเหี้ยมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านผมสองตัวครับ
อืมสองตัวเลย
ครับตัวหนึ่งจะกินแม่ไก่ครับ อีกตัวหนึ่งจะกินลูกไก่
อื
มันเหี้ยจริงๆ
ม อืมครับ ยังไงเดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนครับ
อืม
อ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ กำนันเลี้ยงปลาทองด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็ท่านสสบุญถินซื้อมาฝากที่กรุงเทพ
อ๋อ
ไม่อยากเลี้ยงหรอกครับ แต่เลี้ยงไม่ก็ดีนะปลาทองน่ะ
อ้าว
เวลามีใครมาเกาะมาแกะกับลูกสาวผมมันมันด่าแทนผมนะปลาทองเนี่ย
ปลาทองนี่นะครับ
ครับ
พูดได้
ได้ ได้ไงดูปากมันนี่น่ะ พ่อง พ่องพ่องพ่อง
ยังไงขอตัวกลับครับอ่าประมวลครับไปครับลาแล้วครับลาแล้วครับ
พ่อง พ่องพ่อง พ่องพ่องตาย